ว้าว
ใช่
ไอเดอร์จะไอเหนื่อยหอบรู้สึกว่าต้องหาทางออกที่นิ่ง มันต้องสบายขนาดนี้เลยเหรอ
ก็คือเคยเห็นแต่คนไปนอนที่เตียงนะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซพาดี้นะคะ
ปัง
ไอซ์ <laughs> คืนนี้นะคะมาอยู่กับป๊าป๊ามามาค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยป๊าป๊ามาได้ไปเจิมบ้านหลังใหม่ของไอซ์ไปนอนมาเรียบร้อยเป็นยังไงบ้างคะ
เกือบตกเตียง
ทำไม
คือเตียงไอ้ดีมากเลยแต่ว่าข้างๆเตียงมันเปล่าเปลือยอ่ะไอ้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีอะไรบางอย่างอะที่มาแทรกตรงช่องว่างตรงนั้นให้หม่าม้าวางของบ้างมือถือหม่าม้า น่าจะมีไฟให้หม่าม้าอ่านหนังสือก่อนนอนวันนี้ต้องจัดไป
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ถูกที่มากๆไอพาป๊าป๊ามามามาที่บุญถาวร
ซึ่งไอซ์จะมีงบประมาณให้ป๊าป๊ามาช็อปปิ้งของให้บ้านไอซ์เนี่ย 5,000 บาท
โอ้
ให้ช่วยเติมว่าบ้านไอควรจะมีอะไรเติมเพิ่มเข้าไป
โห เรียกง่ายๆเลยว่าเอาหม่าม้ามาใช้งาน
อุ้ยให้มาช่วยเลือกให้มาช่วยเลือกซึ่งจริงๆแล้วขอถามว่าป๊าป๊ามาเคยมาที่บุญถาวรบ้างไหมเคยไหม
โอเคโอเค โอเค มาม่าเคยมาบุญถาวรหนึ่งครั้งที่กรุงเทพมาติดใจมากเพราะว่าที่เนี้ยกระเบื้องเขาเท่มาก import
อุ้ยจริงเนี่ยกระเบื้องสวยมากตรงนี้คือเป็นกระเบื้อง
ใช่ กระเบื้องเขา import ใช่
มีกระเบื้องแบบว่าลายสวยมากๆซึ่งจริงๆแล้วอะตั้งแต่เข้ามาบ้านรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเราต้องสร้างบ้านใหม่ทั้งหลังเลย
ใช่
<laughs> เพราะจริงๆแล้วอะมาบุญถาวรคือแบบซื้อได้เยอะมากๆซึ่งวันนี้
เฮ้ยที่โคราชก็มีร้านนี้มี
หรอ ที่วัดมีบุญถาวรด้วยหรอ
แถวจอหอ
อุ้ยไรอุตส่าห์พามาถึงกรุงเทพ
เพิ่งเปิด
มาม่าก็เพิ่ง
มี
แต่นั่นแหละ
รู้ว่ามีพระก่อนมาม่าก็ต้องมาที่กรุงเทพ
ทำเป็นตื่นเต้นกันไปได้
โอเคเอาเป็นว่าวันนี้ 5,000 บาทเราจะให้ป๊ามาช่วยเลือกซื้อของให้ไอค่ะจะได้อะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
กระเบื้องอันนี้สวยมากเลยอ่ะเนี่ยจริงๆอันเนี้ยควรเป็นของบ้านเพื่อนไอทุกคนโอเชียนกลุ่มไอชื่อกลุ่มโอเชียนมันควรจะเป็นอันเนี้ยควรจะอยู่สักคนในเพื่อนเราใช่ปะ <laughs> เพื่อนเราสักคนควรจะต้องสร้างบ้านแล้วก็มีโอเชียนนะ ต้องซื้อบ้านก่อนเนี่ยใช่เลยอ่ะโอเชียนอ่ะ อุ้ยกระเบื้องอันนี้สวยไอชอบอะไรแบบนี้มากเลยอ่ะมีความเก๋อ่ะชอบอ่ะรู้สึกว่าการมาในวันนี้มันไม่ง่ายเลยค่ะทุกคนเพราะว่ารู้สึกเหมือนว่าเราอ่ะจะต้องแบบข่มจิตข่มใจเพราะว่าบ้านเราก็เสร็จแล้วอ่ะเนาะแล้วจริงๆอ่ะคือเนี่ยอย่างที่บอกแล้วแหละว่าจริงๆควรมาสร้างบ้านหลังใหม่เลยเพราะว่ามันมี detail ที่แบบน่ารักเยอะมากแต่ก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูโซนอื่นๆก่อนเดินแบบเดินทัวร์รอบๆก่อนไม่รู้ว่าเป็นยังไง และตอนนี้นะคะเรามาสู่จุดตรงนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าน่าสนใจมาก เพราะว่าจริงๆตอนเฮซื้อบ้านอะบ้านไหนเขามีการบอกว่าเป็นกระเบื้องนำเข้าที่เป็นหินแล้วก็แบบใหญ่มาก ก็คือมีความว่าเป็นประมาณแบบขนาดเนี้ยแต่เนี้ยคือใหญ่แบบอภิมหาใหญ่มาก คือมันชื่อว่ากาล่าไว้นะคะ ซึ่งมันใหญ่แบบทั้งตัวไอ้อะแบบใหญ่มากๆ ก็จะมีเป็นสีขาวตรงนี้ แล้วก็เป็นสีดำตรงนั้น ซึ่งตรงเนี้ยเป็นโซนกระเบื้องนำเข้าทั้งหมด ซึ่งน่าตื่นตาตื่นใจมากปามาได้หายไปแล้วกับโซนนี้ไม่รู้ไปตรงไหน แต่ตอนนี้ทางเราก็คือแบบมาสนใจกระเบื้อง ซึ่งบ้านมีกระเบื้องอะไรเลยไม่อยากได้
โทษนะคะอันนี้ก็คือนำเข้าเหมือนกันปะคะ
ใช่ครับ
อันนี้นำเข้ามาจากที่ไหนคะ
จากสเปนครับผม
นำเข้ามาจากสเปน
ตัวนี้ของคุณภาพของยุโรปเขาจะดีครับเขาจะดีกว่าของเอเชียเยอะเลย
เนี่ยเป็น backdrop อะ เฮ้ย เอาไว้รีวิวอย่างเงี้ย
สวยเลยทุกคน อันนี้โทษนะคะอันนี้มันเอาไว้เป็นตรงในส่วนของพื้นหรือในส่วนของผนังนะคะ
ได้ทั้งพื้นทั้งผนังเลยครับ
สวย สวยชอบ
นี่โฉมหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทอเต็มผืนหลับเต็มตื่น คือเนี่ยทั้งแผงอะไม่มีรอยต่อเลยค่ะทุกคน โอ้ยเก๋ ส่วนมุมนี้นะคะ เป็นกระเบื้องเหมือนกัน เป็นกระเบื้องที่คุณพี่นำเสนอว่ามันทำมาจากอลูมิเนียม ความเก๋รู้สึกเหมือนบ้านเป็นแบบเหมือนเป็นบ้านสายลับอะรู้สึกเหมือนเป็น รู้สึกเหมือนกระสุนยิงมาแล้วจะแบบชิงออกประเด็นก็คือ
เราสร้างบ้านเสร็จแล้ว
เราไม่ต้องซื้อกระเบื้อง คือตอนเนี้ย ติดพันอยู่ในโซนกระเบื้องประมาณครึ่งชั่วโมงแหละหาทางออกไม่เจอ เพราะว่าแม้ว่าจะมีบ้านแล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยมันสวยเนาะนั้นมันสวยเนาะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าต้องหาทางออกจากที่นี่ค่ะทุกคนที่นี่มีทั้งกระเบื้องนำเข้าและไม่นำเข้า แต่เราจะออกจากที่นี่ก่อนค่ะ แต่เราต้องหาปลามาก่อนนะคะ ปลามาอยู่ไหนเหรอ
ป๊าม๊าวางแผนปลูกบ้านแล้วนะ
เจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ ได้โครงการสร้างบ้านใหม่ไหมคะ ไม่ใช่โซนที่เราจะต้องมาเดิน เพราะว่าเรามีงบ 5,000 บาทอย่าลืม แล้วก็ 5,000 บาทน่าจะได้กระเบื้องไม่ถึงครึ่งแผ่น
สี่ห้าแผ่น
4-5 แผ่น ตั้งสติ อุ๊ย เนี่ยก็คือตู้เย็นของสเมกซึ่งทางเราอะได้ยินชื่อเสียงมามากว่าเป็นตู้เย็นแบบแห่งพศเนี่ยค่ะทุกคนคือคนชิคคนเก๋อะต้องใช้ของสเมกมารู้จักยี่ห้อสเมกใช่ไหมคะ
ใช่มาม่าใช้ยี่ห้อสมิธเตาแก๊สสมิธ
มันดียังไงอะ
อย่างเตาของมาม่าเนี่ยนะมันสามารถเลือกสเปคมันได้ชัดเจนอย่างเตาที่แรงฟู่เลยเนี่ยแล้วก็ดีด้วยเขามียี่ห้อนี้
สวยอะเป็นยี่ห้อสเมกอะตู้เย็นนี้ก็สวย ยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่านว่าอะไรอะสวย ส่วนนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครมีรถเต่าก็ควรจะมีสิ่งนี้ที่บ้าน ราคาเบาๆค่ะ 99,900 เท่านั้นเอง
นี่แหละไอ้ที่มาม่าอยากให้ไอเจอ
คือ
เมื่อเช้าเนี่ยมาม่าล้างจานอ่ะลูกสิ่งที่มันเล็กอ่ะครัวเปียกหมดเลยนี่มันต้องสองหลุมแบบนี้แล้วมีที่วางพัก
หรอ อุ้ยตายอุ้ยตายนี่มันคือของยี่ห้ออะไรอะยี่ห้อเกรซใช่ไหม
ใช่ เกส
อ๋อ
แล้วดูสิทำไมการดีไซน์ครัวเขาน่าเก๋มากแล้วก็ใช้พื้นที่ดีมากอ่ะเนี่ยมีที่พักจาน
ผ่านด่านเครื่องครัวและกระเบื้องมาเรียบร้อยนะคะ มาสู่จุดที่เป็นเครื่องสุขภัณฑ์ ซึ่งตรงเนี้ยเพิ่งรู้ว่าที่บุญถาวรอ่ะมีการแบบว่าออกแบบให้ได้ด้วย คือทางนี้ไม่เคยรู้มาก่อนว่าบุญถาวรมีการออกแบบได้ด้วย คือมีตรงนี้เป็นแบบ 3D design แล้วก็มีเป็นตรงเนี้ยเอาไว้ renovate คือสมมติว่าบ้านเราที่แบบเราเบื่อแล้วจะมา renovate ก็คือมีตรงที่เขาสามารถแบบออกแบบปรึกษาตรงนี้ได้เลย แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยก็คือเราเจอสิ่งที่เป็นโถส้วมที่หน้าตาแบบเป็นโถส้วม2019ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูชดา และนี่คือสิ่งที่พูดถึงค่ะ ใช่แล้วค่ะ สิ่งนี้ก็คือเป็นโถส้วมนั่นเอง คือหน้าตาทุกคนหน้าตาไม่ปกติมากๆ คือเขาบอกว่าอันเนี้ยสวย360องศา ซึ่งจริงคือตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ของอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าอุ๊ยอุ๊ยรู้แต่ว่าอุ่น ปรับอุณหภูมิได้อะไรได้ เป็นของยี่ห้อโตโต้นะคะ นี่ ชื่อเหมือนคุณสาของเราเอง <laughs> เนี่ยรู้ดิ
พอจังหวะมันปิดอ่ะ มันเหมือนเป็นเก้าอี้เลยอ่ะ
อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าเป็นที่เอาไว้ควบคุมนี่กดปุ๊บมันก็สามารถเปิดว้าวคุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอดขอมาอีกครั้งค่ะน้องขอมาอีกครั้งค่ะเพราะ เฮ้ยอะเฮ้ยอะส่วนอันนี้คือเป็นอ่างซึ่งจริงๆที่บ้านก็มีอ่างแล้วล่ะแต่หน้าตาไม่ใช่แบบนี้อันนี้ดูมีเหมือนแบบว่าเป็นสระเด็กสระผู้ใหญ่อะมันแบบมันมีแบบส่วนเพิ่มแล้วก็ส่วนลึกซึ่งเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าอ่างอะดีหรือไม่ดีถ้าเกิดเราไม่ได้ลองเข้าไป จะลองเข้าไปก่อนถ้าเขาห้ามนะเขาจะมาห้ามเองมันดูไม่ธรรมดา มันคือปุ่มอะไรก็ไม่รู้ นี่คืออะไรอ่ะแต่มันไม่น่าจะมีน้ำฟูออกมาเนาะมีเป็นไฟ
อ่าไฟติดไฟอยู่ข้างล่างข้างล่าง
ไฟอยู่ไหนไฟอยู่ไหน ไฟอยู่ข้างล่างเหรอ
ข้างนอกข้างนอก
ดิฉันตื่นเต้นเหมือนไม่เคยแช่อ่างมาก่อน
มันต้องสบายขนาดนี้เลยเหรอ
ก็คือเคยเห็นแต่คนไปนอนที่เตียงนะ <laughs> ยังไม่เคยเห็นใคร
มานอนที่อ่างลองต้องลองไปค่ะไปต่อค่ะหลังจากที่เดินมาสักพักก็รู้สึกได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราควรจะมาเลือกซื้อของในเนี้ยในบุญถาวรนะก่อนที่จะสร้างบ้านคือตอนนี้รู้สึกว่าแบบ เสียดายจังที่บ้านเสร็จแล้วเพราะมันมีของแบบของเล่นที่น่าตื่นเต้นอีกมากมายซึ่งแบบสุดท้ายก็คือบ้านเสร็จแล้วเลยแบบไม่ได้เอาเข้าไปแต่ว่าจริงๆแล้วอะถ้าใครจะสร้างบ้านหรือแบบจะทำบ้านอะเนาะมาเดินดูก่อนเริ่มจากบ้านเปล่าๆนะเริ่มจากศูนย์อะแล้วก็มาใส่ของเติมเองว่าเนี่ยคืออะไรสิ่งนี้คืออะไรคือเดี๋ยวก่อนนี่คือยังคงอยู่ที่โถส้วมนะคะทุกคนอัจฉริยะอัตโนมัติอะไรขนาดนี้ว่าแล้วก็มีคำถามคุณพี่อยากขอถามว่าเนี้ยถ้าบ้านไฟดับเราใช้ห้องน้ำได้ไหมคะ
จะตัวนี้จะกดชำระได้หนึ่งครั้ง แต่จริงๆแล้วสามารถที่จะใช้ตักราดได้
แย่งกันเอาเองจริงๆแล้วไงคะ ตักขันลาด ให้มีขันสำรอง
ในการราดต้องระวังนิดนึงเพราะมันเป็นระบบไฟฟ้าให้ราดให้ลงตรงนี้เท่านั้น
อ๋อ อย่าลาดซีซัว
ครับใช่ครับ
เล่นสงกรานต์ในห้องน้ำไม่ได้เพราะว่าล่ะ
ไม่ได้ครับ
88,000 ระวังด้วยนี่เพิ่งรู้
หม่าม้าชอบที่นี่มากเลยนะ
หรอ
เมื่อเช้าเนี่ยหม่าม้าเข้าไปในครัวไอ้อะปากตามที่ต่างๆมันก็ไม่มีช่วยเธอต้องมาปรึกษาตรงนี้เนี่ยมุมเนี้ยเขามี consultant นะตอนนี้เธอมีปัญหาอะไรเธอต้องไปปรึกษามุมนี้เลยนะถ้าว่าเขาสามารถตอบโจทย์ทุกโจทย์ได้บางส่วนที่เธอไม่ช่วงมันไม่โอเคเธอมาปรึกษาเขา
อ๋อ คุณถาวรเลย ใช่ไหมใช่ไหมให้เขาทำให้
อย่าคิดเองอย่าคิดเอง
อุ๊ยก็คือตอนนี้นะคะเรามาในโซน DIY เพิ่งรู้ว่าที่บุญถาวรมันมีขายของแบบกระจุกกระจิกปิกกิ๊กกุ๊กคือไม่จำเป็นต้องเป็นแบบว่ากระเบื้องงานใหญ่เฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยมันจะมีของแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนี่ยเราอยากได้คืออายมีหุ่นยนต์ทำความสะอาดซึ่งคิดว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบเราไว้ใส่ไม้ถูแหละแต่ว่าจริงๆเราน่าจะไปใส่น้องหุ่นยนต์ได้แล้วก็ให้หุ่นยนต์อะใช้อันเนี้ยถูไปแล้วมันก็สะอาดเลยเอาเลมอนนี่แหละดูอะไรอยู่คะ
DIY
มาได้อะไรบ้าง
เรามาแล้วเราจะรู้เลยว่ามันมีของที่เราอยากได้แฝงอยู่ในนี้
ไหน
นี่
ของที่เราอยากได้แฝงอยู่นี่เดี๋ยวมาต้องขนกลับโคราชเนี่ยนะ
เดี๋ยวตรงนี้ก็อยาก ไม่ใช่มาซื้อให้ไอเมื่อเช้า
เอามาซื้อให้ไอซ์เหรออ๋ออันนี้ซื้อให้ลูก
ถ้าชามัวเมื่อเช้านี่ครัวไอเลย
อันนี้ก็คือซื้อให้ไอซ์อ๋อซื้อให้ไอซ์หมดเลยนี่ไอก็ซื้อให้ไอซ์เหมือนกันอุ้ยเนี่ยกำลังอยากได้จริงๆโหแม่ก็คือแม่ที่แท้ถูอุ้ยอันนี้สวยมากเลยอะเหมาะการอยู่หน้าบ้านพี่โต้ต้องภูมิใจที่เราซื้อไปสวยมาก ไอจะบอกว่าไอกำลังคิดอยู่ว่าไอคิดถูกมากที่มากับมาม่าเพราะว่า ไอรู้สึกไอช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นช็อปเป็นแต่เสื้อผ้า
ที่เป็นแม่บ้านฝึกหัดลูกเดี๋ยวมาม่าค่อยๆดูให้นะคะเพราะเดินในนี้แล้วมันเราก็จะรู้เองแหละคือบางทีเราคิดไม่ออกหรอกแต่ถ้าเราไปเจอสิ่งที่เราต้องการที่มันอยู่ลึกๆมันจะโผล่ออกมาเอง
ใช่ <laughs>
มันเหมาะมากเลย DIY
เออจริงๆไอชอบโซนนี้ที่สุดเลยอะ
ใช่ไม่คิดว่าบุญถาวรจะมีที่นี่แบบนี้นะ
เป็นโซนที่เรา โอ้ใช่ใช่ใช่มันดูเป็นของเล็กๆที่เหมือนเราช้อปปิ้งแบบหยิบไปทำเองได้อะ
โอเคถ้างั้นมาม่าไม่คุยแล้วนะมารู้สึกอยากได้ของ
<laughs> โอเค
นี่
อะไร
หามานานแล้ว
มาจะทำอะไร
ป๊าเจอแล้วไอ้เนี่ยที่โคราชมันหมดตื่นเต้นเจอที่บุญถาวร
มาจะ มันคืออะไรมันคืออะไร
มันเป็นน้ำแข็งก้อนเล็กๆดีใจมากคือที่โคราชมันเคยมีแล้วมันไม่มี
เรามาต้องดีใจขนาดนี้เลยเหรอ ตื่นเต้นยังไงน้ำแข็งก้อนเล็ก
มันน่าตื่นเต้นมาหลอกมาแล้วเป็นน้ำแข็งก้อนเล็กๆมันคำเล็กๆมันเคี้ยวได้มันอร่อย
อ๋อมันเคี้ยวได้เลย
มันดีมากมันดีมากมีอันเดียวดูดิเฮ้ย
อ่า อุ้ย
ไม่อยากจะเชื่อเลย
ของหายาก
มีอันเดียวต้องอยากได้อีก
อุ้ยมาถ้าเกิดต่อมีคนหาซื้อเนี่ยมาเป็นผู้นำเทรนด์เลยนะ
ดีมาก เนี่ยเดี๋ยวถามว่าเขามีอีกไหมมาขอซื้ออีก
ป๊าป๊าบอกให้ซื้ออันนี้ หน้าตาดูแบบ
เนี่ย
เฮ้ยเหมือนกันเลยเหรอ
น่าตื่นเต้นเลยอ่ะเฮ้ย
มันไม่น่าจะเป็นไปได้
มันตื่นเต้นมากเลยอ่ะเวลากับข้าวอ่ะนั่นน่ะสิมันหลอกเราหรือเปล่า
ป๊ามันจะจริงได้ไง มันจะเป็นไปไม่ได้แผ่นกันมดแมลงมดจะไม่กล้าขึ้นแผ่นเนี้ยเหรอ
ลองดูลองดู
โดนแล้วโดนขายเครื่องนี้แล้วคือ
นี่เลยค่ะ
คุณอุ๊ยเสียงแบบดีเลยแค่คำว่านี่เลยค่ะก็รู้สึกว่ามันดีมาก
อร่อยมากค่ะ
อะไร เลิศเลยค่ะ คือเมื่อกี้กินน้ำบีทรูทมะนาวไปถึงขั้นต้องหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเพราะว่ามันอร่อยมากอันนี้บีทรูทอันนี้คืออะไรนะคะเสาวรส
อันนี้น้ำเสาวรสค่ะบำรุงผิวพรรณเราจะมีสูตรผักผลไม้น้ำขิงกระชายน้ำเต้าหู้ทำให้หมดเลย
อร่อยอ่ะแต่ 22,000 เลยนะ
มีของแถมนะคะ
มีของอย่างไรกัน อันนี้เป็นในส่วนของกิจกรรมการแลกซื้อนะคะช็อปครบ 2,000 บาทได้แลกซื้อเป็นการต้มน้ำ เอาละค่ะทุกคนอันนี้ออกมาสู่โลกภายนอกนะคะเพราะว่าเราจะเปลี่ยนตึกคือไอ้เพิ่งรู้ว่าบุญถาวรมันใหญ่มากอันนี้ก็เป็นสาขารัชดานะคะคือตึกที่เดินไปเมื่อกี้มีทุกอย่างยกเว้นโต๊ะข้างเตียง <laughs> และไฟก็จะย้ายตึกนะคะเพื่อไปตึกที่น่าจะมีแต่ก่อนที่จะย้ายไปได้ก็คือมาเจอโซนนี้ก่อนเขาบอกว่าเป็นโซน clearance เนี่ย เป็นโซนนี้ค่ะทุกคนโซน clearance sale 70% เป็นโซนของอิเล็กโทรลัก
เครื่องซักผ้าตู้เย็นไมโครเวฟเยอะแยะมากมาย ซึ่งตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า ซื้อเครื่องซักผ้าไปแล้ว น่ารีบร้อนเลยดูดิอันเนี้ยลดต้อง 70%อยากซื้อมากแต่ว่าก็คือซื้อไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
เหนือสิ่งอื่นใดก็คือคุณพ่อคุณแม่ดิฉันหิวแล้วค่ะซื้อขนมโตเกียวน่ารักอุ้งอิงโอ้ยมาม้าหิวใช่ไหมทำให้ม้าหิวใช่ไหม
นะ ไม่หิวตะกะอยากกินขนมโตเกียวแบบนี้กินมันวัยเด็กมันอร่อย
อ๋อ แต่หอมเนาะไอเอาไส้เค็มด้วยเอา
เอา10 อันขอ10 อันนะคะไส้กรอก
ก็คือนี่คือตึกที่เราเพิ่งเดินผ่านมาเมื่อกี้นี้นะคะใหญ่มากแต่นี่ยังไม่พอค่ะ
เราเหมือนกับเราข้ามไปอีกเมืองเลย
คือเราอยู่บนสะพานลอยค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
คือนี่แบบไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนว่าเรามาช้อปปิ้งเนี่ยต้องเดินข้ามสะพานลอยคือเมื่อกี้ถามข้างในว่าเราจะอยากได้ตู้ตรงไหนต้องข้ามมาอีกฝั่งค่ะมีสะพานลอย
ใหญ่มากค่ะอย่างกับเมืองเลยค่ะ
ใหญ่มากจริงๆคือแบบกลัวแล้วจ้า
สรุปแล้วนะคะถ้าจะสร้างบ้านจะทำอะไรต้องมาที่บุญถาวร
บุญถาวรที่โคราชก็มี สาขานี้รัชดาใหญ่มากไอ้ว่าใหญ่ที่สุดแล้วมั้ง ว้าวที่นี่แหละค่ะทุกคนที่ที่เราน่าจะได้สิ่งที่เรากำลังตามหา โอ้โห เนี่ยโซฟาก็มีโต๊ะเล็กก็มาโหโต๊ะข้างเตียงมันต้องมีแน่ๆค่ะทุกคนพูดเลยมันต้องมีมันต้องมีมันต้องมี แต่สีมันเป็นสีดำอะ
แต่ตรงงบเลยนะคะ
ทำไมอ่ะ
ตรงงบเลย 5,000
เฮ้ย
แต่เราหมดไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะห้องนั้นมันเป็นสีแบบครีมครีมดูแบบมูจิมูจิอะ
มาม่าว่ามันโอเค
หรอแล้วเราจะไม่ใจง่ายไปเหรอถ้าเกิดเราเจอปุ๊บแล้วเราเอาเลยอะ
มาม่าเป็นคนใจง่ายเสมอแล้วมาก็ได้แต่ของดีๆใจง่ายถ้าเราใจยากเราจะไม่ได้อะไรเลย
อ๋อหรอแต่ละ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 ถึงว่าลูกเนี่ยใจง่ายกับเสื้อผ้าทุกตัวเห็นชอบปุ๊บซื้อตลอดเนี่ยเดี๋ยวสักพักนึงจะช้อปปิ้งเฟอร์นิเจอร์เก่งแล้วค่ะกลัวใจตัวเองเหลือเกินเขาบอกว่าชั้น2จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นำเข้าจากอิตาลีสีก็จะมีความแบบว่าทึมๆดำๆส่วนเนี้ยเป็นนำเข้าจากสแกนดิเนเวียนก็จะมีความแบบไม้ๆซึ่งเนี่ยรู้ตัวเองชัดเจนเลยว่าชอบชั้นนี้มากกว่ามันจะดูแบบ เบาๆ light ๆมากกว่า ซึ่งก็เข้ากับห้องมากกว่า อุ้ยอันนี้น่ารักเหมาะกับห้องมากโอ้โห เห็นราคาแล้วถอยแป๊บนึงเลยอะทุกคน แต่เนี่ยที่พูดสีมันคือแบบใช่เลยอะอุ้ยทำไงดีอะชอบอะก็แพงอะเนาะก็10,000อะเนาะทุกคนแต่มันก็สวยอะ
ที่ชักปิดเอง
ปิดเองดูนะคะ1 2 3โอ้หุยมันดีอะทำไงดีอะไอชอบนี้ไปแล้วอะทำไงดีอะมันก็สวยมีความเป็นไม้น่ารักอุ้ยอันนี้เซลล์ด้วยแล้วก็สีเข้ากับห้อง สุดท้ายนะคะเรามาจบที่อันนี้ค่ะ เพราะว่ามาภูมิใจนำเสนอมากๆคิดว่ามันดี เพราะเตียงที่บ้านไอสูงมากเนาะ1,800ซื้อป่ะ จบค่ะทาดาจุดสุดท้ายที่เราตามหานะคะ ตอนนี้ไอได้ส่งปามาไปนั่งพักหายใจแหละ เพราะตอนนี้ช็อปปิ้งมาเหนื่อยมาก ไอเลยมาลุยจุดสุดท้ายเองนะคะ ก็คือเป็นโซนไฟ ซึ่งไฟนี่ก็คือจะเอาไว้ตั้งตรงหัวเตียงที่ตรงข้างๆ ตรงห้องรับแขกที่มาบอกที่เมื่อกี้ได้โต๊ะไปแล้วนะคะ เราก็จะดูไฟ อุ๊ย อันเนี้ยก็คือได้เลย อันเนี้ย850 บาท อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก ได้แหละทุกคน เรื่องง่ายมาไม่ต้องเหนื่อยเดินมาคืนเนี้ย730 บาท มีความว่าเข้ากับห้องมากเล็กๆไม่ต้องสูงมาก จบที่อันนี้ง่ายๆ เวอร์ๆคือจริงๆแล้วมีไฟเยอะมาก ไฟห้อย ไฟโคม ไฟระย้า ไฟทุกสิ่งอย่าง สวยมากเยอะมาก แต่ว่า เดินจนเหนื่อยแล้ว ไม่มีเวลาเดินช็อปแล้ว คือมีของเยอะมากจริงๆทุกคน นี่คือตึกที่3ที่มา คือไอแบบตอนนี้ขาลากมากแล้ว รู้สึกว่าแบบ <gasps> เหนื่อยมาก ซึ่งเนี่ยค่ะ ไอว่าไอได้แหละ อุ้ยเป็นคนที่แบบนี่ไงมาม่าบอกว่าถูกใจก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก ทำตามแม่สอนค่ะ อันนี้คือได้เลย จบจริง ได้อันนี้เลย มีโคมไฟแล้วก็ต้องมีหลอดไฟ เป็นยี่ห้อ Max Light นะคะ ซึ่งเป็นของบุญถาวรเองเลย เอาแบบแสงเจิดจ้า เอาเป็นแสงนี้ละกัน เย้ และในที่สุดนะคะ mission วันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ การพาปามามาช้อปปิ้งที่บุญถาวร mission complete เกินงบบานตะไทย คือเกิน 5,000 บาทมาหลายรอบมาก แต่ว่าได้ของเยอะมาก ขอบคุณป๊าป๊ามานะคะ มีอะไรจะพูดฝากฝังอะไรไหมคะ
มีค่ะ
อุ้ยอุ้ย
ตอนไอ้เด็กๆอ่ะทุกอย่างมันง่ายแต่พอโตแล้วเห็นแบบเป็นแม่บ้านอ่ะมันไม่ง่ายเลย แค่แบบจะซื้ออะไรที่เป็นใช้อยู่ในบ้านอ่ะมันไม่ง่าย โอเคไม่เป็นไร
แล้วตาล่ะ
ที่บ้านโคราชก็มี ไม่ต้องมาไกลขนาดนี้
จริง แต่ว่าสาขาเนี้ยไอว่าที่โคราชก็ทำไม่ได้
ใช่มัน
ไอเดินจนไอเหนื่อยหอบ
เมืองอะอาย
มันเป็นเมือง เนี่ยพระอาทิตย์ตกดินแล้วขอบคุณป๊าป๊ามามากๆที่วันนี้มาช้อปปิ้งให้ไอค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บเป็นท่าๆ